สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะครับใน Happy Wheel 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 แปงแปง part สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเย้จะได้ทำเกมอื่นบ้างนะ เกมอะไรที่มัน โหดกว่านี้ <laughs> โหดก็ต้องน่ารักด้วยนะ อะไรอีกด่านนี้อะไร เอ้ยโอ้โห อาจารย์อาจารย์เฮ้ยผมไม่ยอมหรอกนะผมไม่ยอมเฮ้ยเจ้า ฉันไม่ยอมหรอกฉันต้องผ่านให้แอฉันต้องแอฉันไม่แออะยังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยชนะเฉย Mini Happy Race โอ้โห จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยอ้าวเดี๋ยว นี่เป็นไงล่ะโอ้เป็นไงล่ะลูกนั้นใครอ่ะเย่โอ้โห เฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอย่าบังสิเฮ้ยเฮ้ยลุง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 เย่ JSE Glass โอ้โห เราต้องผ่านไปให้ได้
พ่อฮะทำไมพ่อเทพจังเลยฮะ
อยู่แล้วอ่ะลูก
พ่อฮะหมวกพ่อฮะ
พอรู้สึกเสียวหลังมากเลยลูก
เสียวคอใช่ไหมฮะพ่อฮะหนูก็เสียวเหมือนกันฮะ
เฮ้ย เอ้ยโอ้ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาชูมือขึ้นบอกซ้ายขวาชูมือขึ้นไปมาเย่ตัวละครอะไรดีเอาคนแก่แล้วกันฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหคนแก่ไม่จำเป็นต้องตายเสมอนะรู้ป่ะ Extremely Jet Fall อ่ะดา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 ขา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 อย่าทิ้งฉันไปนะขา
ไม่ขอโทษด้วย
เฮ้ยนี่ <laughs> เย่4 วิ4 วิเท่านั้นคุณผ่านได้หรือไม่บอกได้เลยว่า5 วิก็ทำมาแล้ว3 วิก็ ผมพูดเล่นคนเราอย่าพูดเล่นถ้าพูดเล่นมันบาปมันบาปพูดเล่นเย่ เดี๋ยว
พ่อฮะไอ้ด่านแบบนี้อีกแล้วล่ะฮะ
ต้องเข้าใจนะลูกนะมันทดสอบความฉลาดของเราโอ้ยเกือบปินแล้ว
พ่อฮะ
โอเคลูกตรงนี้ต้องระวังดีๆนะ เราจะโบกรถกลับกันแล้วโบกรถกลับมันจะฮึบ
โอ้ หนูเสียวมากเลยฮะ
เอาเท้าออกจากหลังพ่อด้วย
ขอโทษนะพ่อฮะขอโทษ
เอาออก
ขอโทษนะฮะเอาออกไม่ได้
พ่อบอกให้เอาออกยังไงล่ะ
ขอโทษ
ทำความสะอาดครับสะอาดแกในข้างคนตายบาปรู้เปล่าขอโทษครับเดี๋ยวผมไปรับกรรมในนรกครับเฮ้ยหัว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 โอ้โหหัวหัวหัวปั่นเป็นพัดลมเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั่นพัดลมเอ้ยขอโทษครับเฮ้ยผมมาวันนี้ผมจะมากระโดดให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะเฮ้ยขึ้นไหนแล้วอยากให้รู้ว่าคนทุนอ้วนลงพุงอย่างผมก็ยังผ่านได้นะอ้วนอย่าฮึบ เฮ้ยพยอมแล้วปะโถเออดาวตก แล้ว ดาวตกไม่เห็นดาวตกเลยสักดวงหนึ่งมีแต่ฉันตกนั่นแหละเอ้ยอย่าตกนะอย่าตกนะเอ้ยโอ้โหนี่ไงดาวหลายดวงแล้วจะคืนที่ดาวเต็มฟ้านั้นจินตนาการเป็นหน้าเธอล่องลอยไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาวคืนที่สดใสเย่คุณหนีได้หรือไม่ได้เลยครับง่ายๆอย่างนี้ ไอเสืออย่างผมหนีได้อยู่แล้วโอ้เฉียดไปนิดเดียว โอ้โหรอดให้ได้รอดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อีกแล้วอ่ะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับฉันเข้าใจไหมบอกแล้วฮ่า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 หัวเราะทำไมอ่ะหัวเราะไม่ได้แค่ฉันรอดไงฉันคือแกไม่ เฮ้ยแกลงมานี่เลยปล่อยผมเถอะครับปล่อยไม่ได้หรอก ได้โปรดผมมีลูกมีเมียนะครับปล่อย ขอโทษไว้ไอ้หนุ่มขอโทษ คุณรอดได้ไงโยคะโยคะไอ้หนุ่มโยคะกระโดดสีน้ำเงินโอ้โห ผมปวดหัวทุกทีเลยเจ้าเนี้ยเจ้าฮึบมาโอ้ ผมสู้ผมจะโอ้โหวันนี้ผมจะสู้จนร่างถึงร่างผมจะแหลกเป็นผุยผมก็จะ ถึงร่างของผมจะแหลกเป็นเม็ดทราย ผมก็อ้าวเฮ้ยเลยพ่อหนุ่มเลยพ่อหนุ่มถึงร่างของถึงร่างของยางเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลองหาร่างจะรอจังหวะดีๆจังหวะนี้แหละไปแล้วครับพี่น้องโอ้โห มารชีวิต 3 2 1ไป นี่แหละครับจังหวะดีๆแบบนี้เราพลาดไม่ได้ครับ ลูกนี้ครับโอ้โห เลยทุกทีก็ถือว่าผ่านแล้วกันนะก็ยังไงถือว่าผ่านแล้วอ้าวละ เตะเอ้ยย่าเฮิบโอ้โหเก่งบ้าละเอาละผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมจะมาจัดการ เดี๋ยวที่รักขาหยุดค่ะทำไมล่ะทำไมผมจะหยุดไม่ได้ที่รักขาอย่าลืมสิครับว่าเราเป็นแฟนกันอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแฟนเขาไม่ทำกันแบบนี้ ขาขาดเลยละแฟนคุณติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยเชื้ออะไรล่ะคะซอมบี้ไงที่รักขอโทษนะที่รักขอโทษขอโทษจริงๆคุณนอกใจผมนอกใจไปหาคนอื่นแล้วคนอื่นโอ้โหนี่ไงคนอื่น โอ้โหโอ้คนโอ้โหเพื่อพยุงความยุติธรรมเพื่อไปช่วยลูกสาวเขาแล้วก็จะได้ลูกชายแทนเฮ้ยยังไงวะเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงเราจะได้ลูกชายเราจะเอา เราคืออัศวินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฮีกะกอกฮีกะกอกโอ้เป็นไงมาขอบคุณมากเลยฮีกะกอกฮีกะกอกมาแล้วไม่มีอาวุธนะมาไม่ต้องกลัวฮีกะกอกอ๋อ ไม่ต้องกลัวฮีกะกอกฮีกะกอกโอ้แกเก่งแกเก่งมากเลยมาแกเก่งจริงๆฮีกะกอกฮีกะกอกมาพูดอย่างอื่นได้ไหมมาฮีกะกอกฮีกะกอกมาฮีกะกอกเย่ มาขอบคุณมากฮีกะกอกฮีกะกอกพูดอย่างอื่นเป็นไหมฮีกะกอก ช่วยลูกเหรอไหนลูก
หนูอยู่เฉยๆหนูก็ไม่ตายแล้วพ่อมาช่วยหนูหนูตายเลย
การต่อสู้ในถ้ำ
พ่อฮะหนูกลัวถ้ำ
อย่าไปกลัวลูกถ้าถ้ำมองว่าไปอย่าง
โอเคฮะ
เฮ้ยเยอะครับโอ้เอาละครับนี่คือการแข่งขัน W E ไอ้นี่นะ WWE มานี่ครับ slam dunk ครับ slam dunk มาท่าไม่ตายของผม The Rock ผมคือ The Rock ไอ้มันล็อกคออยู่ด้วยก็นั่นแหละ The Rock ชื่อของผม The Rock ล็อกคอวันนี้แหละครับผมจะดึงเข้ามาลงมาด้านล่างทุ่มเลยปะโทสุดยอดมากโอ้สุดยอดมากเลยครับสุดยอดเย้ I'm the Rock The Rock The Rock ล็อกคอสวนสาธารณะอันตรายเอ้ยทำไมคนตายเยอะแยะเลย
พ่อระวังนะพ่อหนูบอกแล้วว่าระวังระวังไม่เชื่อหนู
พ่อก็บอกหนูระวังระวังไม่เชื่อพ่อ
อ่ะหนูผิดหนูขอโทษ
ต้องระวังไปช้าๆบอกไปช้าๆไป โอ้โอ้
อะไรอยู่ข้างหน้าหนู
ลูกมันคือระเบิด
ฮะระเบิดแล้วพ่อฮะระเบิดฮะอ๋อ
ลูกต้องถือดีๆนะ
พ่อฮะหนูไม่เคย
วางไว้ตรงระหว่างขาอย่าให้มันโดนโอ้เอ้ยเราต้องสะบัดระเบิดออกโอ้ย โอ้ยโอ้ยต้องไปช้าๆลูกเอ้ย
พ่อฮะ ถ้าเราผ่านตรงนี้ดิสนีย์แลนด์อยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมฮะ
ใช่ลูก ดิสนีย์แลนด์เราอยู่ข้างหน้า
ใกล้ถึงหรือยังฮะ
ใกล้ลูก อีกนิดเดียวเท่านั้นลูก อีกนิดเดียวนะลูกนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูก ดิสนีย์แลนด์ลูกเอ้ยดิสนีย์แลนด์ โอเคครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ มาได้แค่นี้จริงครับคุณผู้ชมใครที่อยากให้ลุงพีเล่น1ชั่วโมงเนี่ยคงเป็นเกมอื่นแล้วนะฮะโหวันนี้เหนื่อยจริงๆแต่ก็มีความสุขครับที่ทำให้คุณผู้ชมได้หัวเราะกันแล้วก็สนุกกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปกับเกมอะไรนั้นโปรดติดตามด้วยนะครับและอย่าลืมนะฮะกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้านล่างนี้เลยนะครับเย่รักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า